สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว เกี่ยวกับการเปิดตำนาน ท้าวหิรัญพนาสูร ทำนายโรคระบาดตั้งแต่หนึ่งร้อยปีก่อน ตรงช่วงเกิดโควิดโดยรัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างรูปตั้งไว้ที่พระราชวังพญาไท ครับท่านผู้ฟังครับก็มาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎด้วยนะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อจากนี้ ครูกฎต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ครับท่านผู้ฟัง จากกรณีหมอบีทูตสื่อวิญญาณ กล่าวในรายการแฉข่าวเช้าออนทีวี ถึงเรื่องโรคระบาดที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ซึ่งช่วงหนึ่งหมอบีระบุว่า มีเจ้านายคนหนึ่งที่มีผีตนหนึ่งคุ้มครอง บันทึกโดยผู้ใหญ่ท่านหนึ่งไว้ระบุ ผีตนนั้นได้มาบอกว่าอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า ประมาณช่วงเวลานี้จะเกิดเหตุการณ์โรคระบาด จะพีคช่วงนี้ ซึ่งตรง กับช่วงโควิดพอดีคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยผีดังกล่าว ตามคำบอกเล่าของหมอบีคือท้าวหิรัญพนาสูร ตามตำนานได้ปรากฏขึ้นในสมัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับการศึกษาจากประเทศอังกฤษ ในขณะที่มีการค้นคว้าเรื่องราวทางภารตวิทยาของอินเดีย หรืออนุทวีปในฐานะเมืองขึ้นของ จักรวรรดิอย่างคึกคัก ส่งผลให้พระองค์ทรงสนพระทัยในเรื่องราวอันลี้ลับของอินเดีย ที่ถ่ายทอดผ่านคัมภีร์และปกรณ์มัม ต่างๆและส่งเป็นต้นแบบในการรับเอาคติความเชื่อต่างๆเกี่ยวกับ ภารตวิทยา ท้าวหิรัญพนาสูรปรากฏขึ้น ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว คำว่าหิรัญ หมายถึงเงินสีเงินหรือบางแห่งแปลความหมายว่าทอง ส่วนพนาสูรเป็นคำเชื่อมกันระหว่างพนา แปลว่าป่ากับอสูรดังนั้น จึงสื่อความหมายถึง เทพาสูรผู้เป็นใหญ่แห่งป่า ซึ่งพระองค์ทรงเรียกว่าท้าวหิรัญฮู มีผู้อธิบายว่าฮู มาจาก ดับเบิลยู เอช โอ ฮู ในภาษาอังกฤษ เนื่องจากในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสี่สิบเก้า ขณะที่ยังทรง พระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ทรงเสด็จประพาสมณพายัพ ซึ่งเส้นทางในสมัยนั้นเต็มไปด้วยป่าเขาพยันอันตราย และโรคภัยไข้เจ็บ ขณะเมื่อทรงจะออกจากอุตรดิตถ์ ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จรู้สึกหวั่นวิตกต่อพยันตราย พระองค์จึงทรงมีพระราชดำรัสว่า ธรรมดาเจ้าใหญ่นายโตจะเสด็จ ณที่แห่งใดแห่งใดก็ดี คงจะมีเทวดาและปีศาจหรืออสูรอันเป็นสัมมาทิฏฐิคอยติดตามป้องกันพยันอันตรายทั้งปวง มิให้มากล้ำกลายพระองค์ และบริวารผู้ โดยเสด็จได้ ถึงในการเสด็จครั้งนี้ก็มีเหมือนกัน อย่าให้ผู้หนึ่งผู้ใดมีความวิตกไปเลย ด้วยกระแสพระราชดำรัสดังกล่าว ทำให้บรรดาข้าราชบริพารขุนนางใหญ่น้อย อุ่นใจคลายกังวล ในขณะเสด็จประพาสนั้น ปรากฏมีข้าราชบริพารชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เกิดนิมิตฝัน เห็นบุรุษผู้หนึ่งร่างสูงใหญ่ล่ำสัน บอกนามว่าหิรัน และแจ้งว่าตนเป็นอสูรแห่งป่า เป็นผู้ตั้งอยู่ในสัมมาปฏิบัติ จะคอยดูแลปกป้ององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และข้าราชบริพารในขณะเดินทาง จึงทรงโปรดให้ตั้งเครื่องสังเวยในป่าริมพระพลานั้น และเมื่อทรงเสวย ก็จะแบ่งพระกายอาหารไปตั้งเป็นเครื่องเซ่นเสมอ ปรากฏว่าการเสด็จพระราชดำเนินหัวเมืองพายัพครั้งนั้น ปราศจากเพศภัยอันตราย ไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วย และประสบความสำเร็จสมดังตั้งพระราชหฤทัยไว้ทุกประการ ด้วยเหตุดังกล่าว การเสด็จประพาสในคราวต่อๆมา ข้าราชบริพาร จึงทำพิธีอัญเชิญเทพาสูร ที่ปรากฏในนิมิตตามเสด็จไปด้วยทุกครั้ง และมีผู้คนมากมาย พบเห็นบุรุษในลักษณะการอย่างโบราณ รูปร่างสูงใหญ่ นั่งบ้างยืนบ้างตามขบวนเสด็จไปด้วย เป็นอันมาก จนข่าวคราวร่ำลือถึงข้า หลวงมณฑลเทศาภิบาลต่างๆ ทำให้ผู้คนเลื่อมใส เคารพท้าวหิรัญพนาสูรกันตั้งแต่ครั้งนั้น และโปรดให้หล่อรูป ท่านท้าวประดิษฐานไว้ประจำพระราชวังพญาไท รูปท้าวหิรัญพนาสูรจึงกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คนเคารพกราบไหว้ ให้ป้องกันพยันอันตราย ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และประสบความสำเร็จในกิจการงานต่างๆ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จากนั้นก็มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับกิตติศัพท์ ความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวหิรัญพนาสูรอีกเยอะแยะมากมาย เช่นมหาดเล็กคนสนิทของรัชกาลที่หกผู้หนึ่ง คือจเมินเทพ ดรุณธร ท่านผู้นี้ได้เล่าให้ข้าราชการบริพารฟังต่อๆกันมาว่า ในหลวงรอหกทรงเรียกท้าวหิรัญพนาสูรว่า ตาหิรัญฮู ซึ่งคนในวังสมัยรอหก จะรู้ถึงกิตติศัพท์ของตาหิรัญฮู ดีว่าสำแดงเดชและอภินิหารอย่างไรบ้าง จึงเล่ากันปากต่อปากอย่างเรื่อยมา อย่างเรื่องแรกเกิดขึ้นเมื่อรัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างรูปท้าวหิรัญพนาสูร โดยให้พระยา อาทร ทรศิลป์ หม่อมหลวงช่วงกุญชร เป็นผู้ดำเนินการโดยมีมิสเตอร์แกลเลตตี นายช่างชาวอิตาเลียนที่มาทำงานในกรมศิลปากรเป็นผู้หล่อ เมื่อหล่อเสร็จก็จะยกขึ้นตั้งบนฐานในพระราชวังพญาไท มิสเตอร์แกล เลตตีก็เอาเชือกผูกคอท้าวหิรัญฮูชักรอกขึ้นไป เสร็จแล้วมิสเตอร์แกล ตีก็ป่วยกระทันหันทำงานไม่ได้ เพราะคอเคล็ดโดยไม่รู้สาเหตุ พอพระยาอาทรไปเยี่ยมท่านพอจะรู้สาเหตุ จึงบอกว่าคงเป็นเพราะเอาเชือกไปผูกคอรูปเท้าหิรัญฮู ให้เอาดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาเสีย เมื่อนายช่างชาวอิตาเลียนทำตามคอที่เคล็ดจึงกลับมาเป็นปกติอย่างอัศจรรย์ อีกเหตุการณ์หนึ่งเกี่ยวกับท้าวหิรัญพนาสูรที่เล่ากันมา เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่รัชกาลที่หก สวรรคตแล้วรัชกาลที่เจ็ดพระบรมสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสวยราชต่อวันหนึ่ง พระองค์ได้เสด็จตรวจรถยนต์พระที่นั่ง ซึ่งเป็นพระราชมรดก โดยมีกรมหมื่นอนุวัตรจาตุรนต์เสด็จไปด้วยกรมหมื่น ท่านนี้ได้กราบทูลขอรถยนต์คันหนึ่งซึ่งมีรูปเท้าหิรัญฮูติดอยู่ด้วย ซึ่งรัชกาลที่เจ็ดก็พระราชทานให้ เล่ากันว่าเมื่อเอารถกลับไปไว้ที่วังสีแยก หลานหลวง คืนนั้นก็นอนไม่หลับ ได้ยินเสียงกุกกุกกักกักในโรงเก็บรถทั้งคืน ครั้นลุกไปดูก็ไม่เห็นมีอะไร จึงคิดว่าอาจเป็นเสียงหนู แต่ขณะที่กำลังคิดในทางที่ดีก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเพราะจู่ๆไฟในรถก็เกิดสว่างจ้าขึ้นมาเฉยๆ ทั้งๆที่โรงรถปิดอยู่จึงเรียกคนขับรถและมหาเล็กไปช่วยกันดู แต่พอเปิดประตูโรงเก็บรถก็ต้องใจหายเป็นครั้งที่สอง เพราะไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย และยังน่าสงสัยที่เห็นรถจอดขวางโรง ซึ่งแต่แรกไม่ได้จอดในลักษณะนี้ จึงต้องช่วยกันกลับรถจอดใหม่ จากนั้นรุ่งขึ้นกรมหมื่นอนุวัฒน์จตุรงค์ ต้องจัดเครื่องเซ่นสังเวยให้ท้าวหิรัญฮู เพื่อขอขมาและไม่กล้าใช้รถพระราชทานคันนั้นอีกเลย อภินิหารของท้าวหิรัญพนาสูรยังมีเล่าอีกหลายเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นกับเชื้อพระวงศ์ ในตระกูลดิศกุล พระองค์หนึ่ง เมื่อครั้งที่ประชวรปัสสาวะเป็นเลือด ท่านได้เสด็จมารักษาที่โรงพยาบาลพญาไท หมอเอ็กซเรย์ดูบอกว่าต้องผ่าตัด บรรดาพระญาติทราบถึงประวัติท่านท้าวหิรัญฮูดี จึงเอาดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะรูปหล่อ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในบริเวณโรงพยาบาล ผลปรากฏว่าโรคที่เป็นกลับหายโดยไม่ต้องผ่าตัดอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกวันนี้ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ยังมีคนมากราบไหว้ท้าวหิรัญพนาสูรอยู่ไม่ขาด โดยศาลของท่านตั้งอยู่ด้านหลังโรงพยาบาล ซึ่งแม้รัชกาลที่หกจะสวรรคตไปนานแล้ว หน้าที่ของท้าวหิรัญพนาสูร ก็ยังคงดูแลช่วยเหลือคนไข้และคนดีอยู่ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับว่าใครจะติดต่อหรือมองเห็นท่านได้ เพราะท่านอยู่คนละภูมิ ซึ่งสอนอยู่กับภูมิมนุษย์ของเรา ครับท่านผู้ฟัง นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ครูกฎนำมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ หากผิดพลาดประการใดครูกฎก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ย้ำอีกทีนะครับว่าเรื่องราวที่ทุกท่านได้ฟังมานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ครับท่านผู้ฟัง สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ